สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
เฮอร์บาไลฟ์ นิวทริชั่น บริษัทโภชนาการชื่อดังระดับโลกเปิดตัว สอง เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ High Protein Ice Coffee Drink Mix สอง กลิ่น คือ คาเฟ่ลาเต้และมอคค่า และ เฮอร์บาไลฟ์ ยี่สิบสี่ อาร์ เอส Pro Drink Mix Chocolate Flavor ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โภชนาการนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวโดย เฮอร์บาไลฟ์ นิวทริชั่น ในประเทศไทยเพื่อเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นในการสนับสนุนให้ผู้คนมีสุขภาพที่ดีตลอดจนตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้บริโภค
ก็จริงๆอย่างที่เรียนไปไปเมื่อเบื้องต้นนะครับวันนี้เราต้องการตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคนะครับซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะหลังจากโควิดนะครับแทนที่จะตอบโจทย์คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเราตอบสองกลุ่มเลยกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่รักการออกกำลังกายนั่นคือที่มาที่ไปในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ เอช ยี่สิบสี่ อาร์ เอส Pro กับกลุ่มที่สองกลุ่มใหญ่มากเลยนะครับก็คือ Coffee Lover นะครับการบริโภคกาแฟไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีแต่สิ่งที่เราไม่อยากได้จากกาแฟมันอาจจะสร้างผลเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้น Herbalife ตัดสินใจในการนำเสนอกาแฟในมุมมองของ Nutrition นะครับด้วยการตอบสนองนี้ให้กับผู้บริโภคทั้งสองกลุ่มครับ ผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ผมเชื่อว่า จากนี้ไปสัก หกเจ็ด เดือนเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย นโยบายของบริษัทนะครับเรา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 พูดถึงการทำธุรกิจแบบระยะยาวแบบยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้การตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคทั้งสองกลุ่มครับ
โยว่าโยคือผู้บริโภคจริงเนาะหลังจากที่หลายเดือนได้ลองมาค่ะ อย่างที่โยบอกค่ะว่าการดูแลสุขภาพจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างเดียวนะคะโภชนาการสำคัญมากตัวโยให้ความสำคัญถึง เจ็ดสิบสามสิบ เพราะนั้นคือออกกำลังกายหนักแบบโยถ้าไม่ดูแลในเรื่องโภชนาการก็ร่างกายก็ทรุดโทรมเพราะนั้นคือนี่คือจุดหนึ่งที่อยากแนะนำว่าทำไม ตัวโปรตีนถึงต้องสำคัญที่จะเข้าไปซ่อมแซมเวลาคุณสูญเสียทั้งกล้ามเนื้อสูญเสียทั้งพลังงานก็แนะนำ อาร์ เอส Pro เลยค่ะ
จริงๆโยนี่ต้องต้องเรียนคือโชคดีกับคนไทยนะครับเขาได้ทานตั้งแต่เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วตอนที่ไปแข่งที่อเมริกา
ใช่ ใช่ทานก่อนคนอื่นเนี่ย
เราออกเราออกผลิตภัณฑ์ที่นู่นพอดีเพราะฉะนั้นเขาก็ได้ทานทานเสร็จก็ทดลองเรามีแคมป์มี lab athlete เอ่อแลบที่บริการอยู่ที่ แอล เอ โยก็ได้มีโอกาสและเสร็จสุดท้ายเนี่ยพอรู้ว่าเมืองไทยจะเปิดตัวดีใจมาก
ใช่
ไม่ต้องรอของจากอเมริกาแล้ว
ใช่ไม่ต้องรอแล้วค่ะ <laughs> เร็วมาก Recovery ดีขึ้นค่ะเพราะว่าตัวโยออกกำลังกายทุกวันอย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์งานค่อนข้างเยอะแล้วก็การแข่งขันที่เข้ามาตลอดเลยค่ะหลังจากที่แบบเราหยุดหายมาหลายปีใช่ไหมคะตอนนี้ก็เริ่มกลับเอาตัวเองเข้าไปสู่สนามซ้อมแล้วก็เตรียมการแข่งขันเพราะฉะนั้นต้องใช้ร่างกายหนักมากคืออย่างแรกเลยรู้สึกว่า Recovery ดีขึ้นเวลาเราออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยอาการปวดล้ามันจะมาแบบ หนึ่งถึงสาม วันอย่างที่บอกว่าทรมาน แล้วก็ทำให้วันรุ่งขึ้นในการซ้อมของเราบางครั้งก็ประสิทธิภาพลดน้อยลง แต่ ไอ เอส Pro เนี่ยจะเข้าไปซ่อมแซมทันทีที่เวลาคุณออกกำลังกายเสร็จ พยายามดื่มให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากการออกกำลังกายนะคะ อย่างแรกเลยจะรู้สึกว่านอนสบายขึ้นตื่นมาแล้วการปวดล้าเนี่ยลดน้อยลง อันนี้โยให้เลยว่า สองถึงสาม สัปดาห์เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ ค่ะ อย่างแรกก็ฝากไปถึงกับทุกกลุ่มคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะเป็นแบบผู้หญิงอย่างโยอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าใครที่สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกายที่ควบคู่กันไปด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะต้องมีตัวช่วย เราต้องมีตัวที่ซ่อมแซมร่างกายเสมอ ที่ทำให้การออกกำลังกายของคุณเนี่ยสนุกขึ้น แล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็อย่างในส่วนคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเองก็ต้องดูแลสุขภาพเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโยว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบเข้าไปมีส่วนสำคัญในชีวิตคุณเลยเลยทีเดียวค่ะ ห้ามพลาดค่ะ
ก็ขอบคุณนะฮะต้องขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็อย่างที่เรียนคือ จริงๆเป้าหมายจุดประสงค์บริษัทเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตรงแต่ว่ากับประชาชนคนไทยแต่ว่าคนไทยเราอาจจะหลงลืมแล้วก็อาจจะยุ่งนะครับเยอะมาก ผมอยากจะใช้คำว่าเราเราจะเป็นจุดยืนนะครับจะเป็นจุดยืนในการที่จะทำทุกวิธีทางให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นคุณหาเงินได้เยอะขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสุขภาพที่ดีขึ้นผมคิดว่าเราเลือกที่จะเริ่มต้นรวยจากสุขภาพที่ดีก่อนแล้วที่เหลือมันจะตามมานะครับเดินทางไปกับเฮอร์บาไลฟ์นะครับขอบพระคุณครับ